วาเลนไทน์วาเลนไทน์เป็นครั้งแรกที่ได้อยู่ด้วยกัน
ถูกต้อง
อันนี้คือเรื่องจริง ปกติเห็นกันผ่านแบบว่าโทรศัพท์ตลอด
เรื่องจริง เพราะว่าปีแรกผม
ติดโควิด
ติดโควิด
ติดโควิดพี่พี่จำได้
ปีที่แล้วอ่ะ
ปีที่แล
ปีที่แล้ว
้ว
นั่นก็
เหมือนไม่อยู่ด้วยกัน
ไม่อยู่อ่ะไม่
อ่าใช่
ไม่
อยู่
ไปเอาไปต่างประเทศ
อยู่มีงานหรืออะไรสักอย่าง
เออทำใช่ใช่ใช่ครับ
เออ
ไม่อยู่ผมไปต่างประเทศผมไปต่างประเทศ
ตั้งใจใช่ไหมคะ
อุ้ย
อุ้ย
อ้าวความในใจเอง
ไม่ไม่จริงหรอก
เอาเลยเฟย์เอาเลย
อ่าแล้วปีนี้ได้ออกงานคู่กันอีกแล้วมันรู้สึกยังไง่บ้างที่รู้สึกว่าในที่สุดก็
ใช ค่ะ
ได้งานด้วยได้เงินด้วยได้ฉลองด้วย
มี วันของเรา
ก็ดีรู้สึกว่า โอ้แบบวันอย่างที่บอกเลยว่าวันนี้คือได้ทำงานด้วยแถมได้ทำงานด้วยกันด้วยก็ยิ่งแบบดีเข้าไปใหญ่ แล้วก็ทำงานเสร็จก็น่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรใช่ไหมคะ
อ่า ยังไง
คุณคุณทวงกลางวงสื่อเลยเหรอคะ
ยังไงสิ
เอาเลยเอาเลยเฟย์เอาเลย
ต้องการพยาน
ผมก็ได้เตรียมมาแล้วแหละ
เออ
มันก็ค่อน
เออ
เออ
ข้างพิเศษมากๆ แล้วก็แบบเป็นครั้งแรกในไทยด้วย
อ่า
โอ้
โอ๊ย
อะไรนะ
ขนลุกแล้วนะ
จริงๆก็คือกระเป๋า Carlyn Bag รุ่น
อ๋อ
limited
เอ่
จริงๆออกงานด้วยกันมันยังมีเขินด้วยกันไหมหรือว่ามันยังรู้สึกว่าทำตัวไม่ถูกไหม
ออ่ะเป็น
จะเขินตอนโดนสัมภาษณ์นี่แหละ
เอาเหรอ
ใช่ผมนะหมายถึงผมนะ
อ่า
คือถ้าเกิดตอนในงานผมเฉยๆแต่ว่าอันเนี้ยจริงๆเลยตั้งแต่แบบตั้งแต่แบบมีแฟนแบบอย่างเงี้ย
เฮ้ย เกินน่ะ
ไม่ชิน
หมายถึงว่าแบบเลยทำให้เรารู้ว่าแบบ เราเป็นคนตอบเรื่องอะไรพวกนี้ไม่ค่อยเก่งแต่ว่าแต่ก่อนอะปากดีจังเลย
อ่า
เออ
อะไรอย่างเงี้ย แต่พอมีแฟนปุ๊บแบบตอบไม่ค่อยเก่งเก่งๆ
อ่ะแล้วเฟย์ล่ะเฟย์ล่ะ
ก็ที่จริงก็คุ้นเคยขึ้นแล้วก็แบบค่อนข้างแบบชินขึ้นหมายถึงว่าเวลามางานพี่บอยก็เหมือนมีคนมาช่วยดูแลในงานด้วย ถึงคุณแม่ก็จะไม่มาวันไหนที่มาพี่บอย
เขาดูแลดีแค่ไหน
อ่า
ก็ดูแลเออหน้าตาภูมิใจมากเลยอ่ะ
อ่ะด้วยช่วงหลังแม่
ดูแลดีวันนี้วันวาเลนไทน์ค่ะ
ช่วงหลังแม่เขาเรียกนะไว้ใจพี่บอยมากขึ้นแค่ไหนเพราะปกติเราต้องมากับคุณแม่
ค่ะ ใช่ก็ปกติคุณแม่ก็จะไปด้วยตามงาน แต่พอมีพี่บอยคุณแม่ก็เหมือนจะหายห่วงเพราะว่า
ไว้ใจ
ไว้
พี่บอยค่อนข้างแบบเป็นผู้ใหญ่ที่ทำงานเก่ง แล้วก็แบบรู้จักหลาย ๆ คนก็แบบว่าสามารถปล่อยให้พี่บอยช่วยดูแลได
เขาต้องไปรับถึ
เขาเข้าเขาเข้า
้
งบ้านเลยมั้ยเขาเขาไปรับถึงบ้านเลยมั้ย
ทางแม่ยังไง
ไม่ค่ะ
แม้วันนี้พอแยกกันมาแยกกันมาพอดีว่าติดมีผมผมมีธุระก่อน
มาวันนี้แยกกันมา ภารกิจก่อนหน้าใช่ค่ะ
ช่วงสองสามปีที่ผ่านมาเขาเข้าทางแม่ยังไงแม่ถึงแบบไว้ใจเขาขนาดนี้
ก็อาจจะแบบว่าด้วยความที่แบบเป็นผู้ใหญ่อยู่แล้วใช่ไหมเวลาเจอคุณแม่ก็สามารถมีเรื่องคุยกับคุณแม่ได้ได้ทุกเรื่อง
อ่า
เออ
เพื่อน
จริงๆพี่
ดีใจ
แม่เพื่อนแม่
บอยกังวลไหมกังวลไหมด้วยความที่
ภูมิใจแบบว่า
เข้าตามตรอกออกตามประตูครับผม
เพราะว่า เรามีความกังวลไหมเพราะปกติคือเขาจะไปกับคุณแม่ตลอดคุณแม่ก็จะมา
ดูแล
ดูแลทุกอีเวนต์
อ๋อไม่ไม่ไม่ก็เอ่อไปไปด้วยกันได้อยู่แล้วครับโดยส่วนตัวแล้วผมก็เป็นคนที่ค่อนข้างเข้ากับผู้ใหญ่ได้ดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าทั่วไปอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ แล้วก็ยิ่งเคยไปทริปด้วยกันกับคุณแม่ด้วย หลายก็หลายทีแล้วอะนะครับใช่ก็ก็เลยทำให้แบบ จะใช้คำว่าสนิทกับผู้ใหญ่มันก็จะเกินไปแต่หมายถึงว่าก็ก็คุ้นเคยครับหมายถึงว่าก็กล้าที่จะคุยกับคุณแม่ได้ทุกเรื่องคุณแม่ก็ก็แบบให้การต้อนรับผมอย่างดี
อืม
อ่ะแล้วปีนี้ เตรียมวางแผนยังไงฉลองที่ไหน
วาเลนไทน์วาเลนไทน์
เดี๋ยวพาไปกินข้าวครับผม
เออ
ที่
ยังไม่ได้คิดแล้วจริง
เอาเต็มหมดแล้วมั้ง
แต่ละที่จริงเหมือนค่ะใช่
ๆความจริงคือเรา เราไปกินข้าวกันมาก่อนแล้วแบบเป็น pre วาเลนไทน์มาก่อนแล้ววันหนึ่งครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวมีเดี๋ยวมันก็ต้องมีที่ของเราอะนะ
เออ หลังรถเตรียมดอกไม้ไว้กี่ดอกครับคุณบอย
ไม่ต้องพูด
ไม่คาดหวังดอกไม้เราอยากเห็นเป็นม้วนม้วน
อ๋
เออ
อันนี้ยิ่งไม่ต้องพูด
อ เอ๊ะหรือว่าจะซ่อนในกระเป๋านี้หรือเปล่านะ
เฟย์เฟย์คาดหวังไหมเฟย์คาดหวังไหม
เฟย์คาดหวังไหม
คาดหวังอะ
ไม่ปฏิเสธ
ตอนตอนแรกไม่ได้คาดหวังเพราะพี่พูดแล้วอ๋อจริงด้วย
เออ
อ๋อต้องนึกตามอ๋อ
มันจะต้องมีอะไรสักอย่าง
ไอ้มันก็ต้อง
มันจะต้องไม่ไม่เสียยี่ห้อสายเปย์
ใช
มันก็ต้องมี่อะไรบ้างแหละใช่ไหม
เออไหนๆก็เป็นปีแรกที่ได้ฉลองด้วยกันแล้ว
ใช่
จริงจริงๆเรา
ไม่เคยค่ะ ไม่เคย request เลย
มันมันจะต้องครบตั้งแต่ปีที่แล้วปีที่แล้วตอน
ใช่พบวาเลนไทน์วันเกิดหรือว่าอะไร
ความจริงก็คือมีทบจริงๆแหละเพราะว่าหมายถึงว่าทบทบจากตอนวันเกิดเพราะว่าความจริงอะตอนวันเกิดเขาที่ไปเขาไปต่างประเทศ
อ่า
อ่า
แล้วผมอะความจริงต้องตามไปแต่ว่าผมอะดันไม่สบายไง ก็เลยอดไปครับผม
แบ่งกันคู่เราเนอะ
แต่ว่าแต่ว่าทบแต่ว่าไม่ได้
ได้แล้วนะ
แต่ว่า
ยังไม่รู้ว่าได้อะไร
ไว้หมดโม
ไม่ได้มาโปะในวันนี้ไปโปะมีแต่มีโปะมีโปะ
โอ
เซอร์ไพรส์ไหมคิดว่าน้องจะเซอร์ไพรส์ไหม
้
ไม่รู้เหมือนกัน เป็นคนแบบเซอร์ไพรส์ไม่ค่อยเก่งด้วย
คือแบบเขาไม่ได้เย็บอะไรมาก่อนแค่ว่า
แล้วก็ตอนนี้มันจะไม่เซอร์ไพรส์แล้วตอนนี้
เอา
เนี่ยตั้งแต่ตรงเนี้ยตั้งแต่แบบประมาณห้าปีที่แล้วมันก็เริ่มไม่เซอร์ไพรส์
ไม่
เขา
แล้ว
ไม่จริงๆ
ก็ยังนึกไม่ออกหรอกเพราะว่าเราเป็นคนเหนือความคาดหมาย
จริงๆเฟย์รู้ไหมว่า เราจับทางเขาออกไหมว่าถ้าเขา จะเซอร์ไพรส์เราหรือว่าเขามีท่าทางลุกลี้ลุกลนหรือยังไง
ไม่เลย แต่ว่าจับทางไม่ออกด้วยเพราะว่าพี่บอยจะเป็นคนที่เวลาเราบอกหนึ่งเขาจะซื้อสองเวลาเราบอกสองเขาจะซื้อหนึ่งจะเป็นประมาณนั้นเพราะฉะนั้น
เป็นคนเหนือความคาดหมาย
แล้วเราถูกใจไหมอ่ะ
เราก็จะ ก็ถูกใจอะไรที่มาจากพี่บอยก็ชอบหมดค่ะ
เฮ้ย
โอเคชอบคำนี้ชอบคำนี้
อ่า
ไม่ได้เน้นมูลค่งมูลค่าอะไรอะไรพวกนี้ชอบชอบคำนี้
อ่า
แหวนไหม
เออแต่ย้ำนะ
แต่ย้ำนะ
แหวนไหม
แต่
แหวนไหมปีนี้แหวนไหม
<laughs> ย้ำหลายรอบเลยนะ
ไม่แต่ว่าคือปกติแล้วตามเทศกาลอะไรอ่ะผมผมก็มีของขวัญให้เฟย์ตลอดอยู่
ติดต่อเลยอ่ะ
ค่ะ
แล้วทุกเทศกาลยกเว้นวันเกิดที่ผ่านมานี่แหละที่แบบว่ามันเกิดสุดวิสัยจริงๆ
แล้วปีนี้แหวนจะมาไหมอ่ะ
คุกเข่าไหมต้องคุกเข่าไหม
อุ้ย
อุ้ย
ไอ้คุณว่าไง
ซ้อมไหม
อ่าเออเพราะว่าเขา
เฮ้ย
คุณเฟ
ซ้อมซ้อม
เขาเคยตอบไปว่าเขา
ย์
ซ้อมตรงนี้
คุณ
พร้อม
ซ้อมตรง
ลองโชว์นิ้วดูสิคะว่ามัน
ซ้อมซ้อมซ้อมตรงนี้
ถ้าค่ะ
ว่างไหมคะตอนนี้
ใช่โดยเฉพาะวันนี้
เออ
ใช่
วันนี้น้องไม่ใส่แหวนมาเลยนะ
เอ้ยเป็นเป็นใช่วันนี้ไม่ได้ใส่อะไรเลย
เออ
ก็เป็นเป็นเรื่องของอนาคต
เออ
นิ้วโล้นอยู่นิ้วโล้นอยู่
ค่ะ พร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวแหมเดี๋ยวก็มาเอง
ลองลองลองกรีดนิ้วดูสิคะว่ามันโล่งขนาดไหนคุณ
อังกฤษด้วย
เออ
นิ้วยาวด้วยนะคะ
อ่ะไม่งั้นถามคุณเฟย์คุณเฟย์ถ้าถามเรื่องแต่งงานเรามองตรงนี้ยังไงบ้าง
อันนี้เขาเปิดแอร์วะเนี่ย
ที่จริง
ร้อนเหรอ
เราใส่เสื้อหลาย
คือโดยส่วน
คุณใส่เสื้อหลายตัว
ตัว
โดยส่วนตัวก็คือไม่ได้เคยแบบว่ากำหนดเวลาว่าเฮ้ยอายุเท่านี้จะต้องแบบว่าถึงวัยที่แต่งงานรู้สึกว่าเออถ้ามันแบบพร้อมเมื่อไหร่มันก็คงมาอย่างธรรมชาติเอง
ค่ะ
ครับ
อ่า
ใช
ผม
ระยะเวลาที่คบกันมันมีผลไหมหรือว่าไม่จำเป็นถ้าวันนี้คุกเข่าก็ได้เลย
่ อื ก็
แกะเล็บทำไม
เปลี่ยนละ
แกะเล็บทำไม
มีอะไรอยู่ข้างล่างเหรอ
กลายเป็นเด็กกังวลแล้วนะ อ่ะ
ก็ที่จริงก็คือระยะเวลาก็มีผลต่อการแบบเออทำความรู้จักกัน
เริ่มเริ่มเก็บกดจากเด็ก
นะยังคือยังไม่ถึงวันนั้นมันยังยังนึกภาพไม่ออก
แล้วณวันนี้ อ่ะแล้วณวันนี้คือต้องรู้จักคุณบอยกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยถึงร้อยยังหรือว่าเกินร้อยแล้ว
โดน
ก็รู้จัก ก็รู้จักเยอะอยู่ แต่ว่ายังไม่ถึงวันนั้นก็นึกภาพไม่ออกเหมือนกันว่าจะเป็นยังไง
อย่างก่อนหน้านี้พี่บอยก็ออกงานกับแม่แล้วแม่ก็พูดขึ้นมาประมาณว่าเขาไม่กดดันหรอกแต่เขาอยากได้หลานแล้ว
หรอ เออแล้วพี่บอยตอบว่าอะไรคะ
อุ้ย นักข่าวท่านหนึ่ง
ผมผมก็เลยบอกว่า
<laughs> นักข่าวท่านหนึ่ง
มันก็ต้องเป็นความพร้อมของทุกๆฝ่ายอะไรอย่างงี้ใช
อ่า
พี่บอยบอกว่าเขาพร้อมแล้วแม่
่
บอกคุณบอกเหรอ
ใช่เขาบอกว่าเขาพร้อมตั้งแต่เรียนจบแล้ว
อาใช่อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงความจริงแล้วผมผมผมเอ่อผมก็อยากมีครอบครัวอยู่แล้วอยากมีลูกอยากมีหลานอะไรอย่าง
เขาอยากมีครอบครัวเขาอยากมีครอบครัวถ้าเขาไม่เข้าวงการเขาจะมีครอบครัว
คนจำได้
งี้ อันนี้ก็ต้องรับคือแต่ผมก็ไม่ได้ว่ากดดันเขาหรืออะไร หมายถึงว่า
น่ากลัวมาก
เราเราเหมือนกับเราก็ใช้เวลาศึกษากันไปเรื่อยๆก่อนจนจนมันถึงจังหวะที่เหมาะสมเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นเองอะไร
ค่ะ อื
อ่า
อย่างเงี้ยแต่ว่า
ม
การแต่งงานบางทีผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องแค่ผมกับเฟย์ด้วยมันก็เป็นเรื่องของแบบรวมๆนะครอบครัวทั้งสองฝั่งอีกอะไรอีกหลายๆอย่าง
ค่ะ
อ่าใน part ของคุณเฟย์ล่ะคะ
น่ามันเป็นก็
ถ้าคุณบอยคุณบอยปกรณ์เคยตั้งเป้าหมายนี้เรายังไงบ้างเป้าหมายของเรา
เป้าหมายของเราก็ขอโทรปรึกษาแม่แป๊บนึง
จริงๆแม่มีเคยถามนะ
ก็ คุณแม่ไม่เคยนะคะด้วยความที่สำหรับครอบครัวเราก็อาจจะรู้สึกเหมือนแบบเป็นเป็นยังยังเด็กเล็กอยู่หรือเปล่าไม่รู้คุณแม่ก็ยังไม่ได้เคยพูดเรื่องนี้จริงๆจังๆแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็คืออยู่ในสายตาตลอดแล้วก็มีอะไรก็คือคิดว่าน่าจะให้คะแนนในใจอยู่ตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อื ม
แล้วถ้าถ้าวันนั้น
น่าจะเต็มทุกช่องแล้ว
ใช่
อ่ะไม่ต้อง
มั้ง
ก็เวลาไปเที่ยวกันกับแม่กับเฟย์ผมก็ไม่ได้ดูแลเฟย์เลยดูแลแม่คนเดียว
อ๋อคะแนนติดที่ใส่จะเพิ่มขึ้น
เอาตรงนั้นเน้นเน้นตรงนั้น
พอถึงวันนั้นก็ไม่ต้องมาไม่ต้องมาถามเฟยนะถามถามคุณแม่เลย
เวลากินข้าวก็เลี้ยงแค่แม่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อถามให้แม่ก่อนเหรอ
ใช่ใช่
ตอนนี้เต็มสิบทุกช่องแล้วมั้งคะ
เออ
คะแนนของคุณบอย
ทุกวันนี้เป็นเพื่อนแม่
สำหรับคุณแม่นะคะ
อ่ะคุณบอยคิดว่าระยะเวลามันมีผลไหมกับการที่เราจะมีครอบครัวนะวันเนี้ย
ก็มีนะครับก็มีความจริงผมว่าเวลามันก็มีผลแหละนะครับมันก็ถึงจังหวะที่เหมาะสมเดี๋ยวมันก็อืม แต่ผมก็ไม่ได้บอกหรอกว่ามันต้องกี่ปีกี่ปีบางบางคู่ก็สองปีแต่งบางคู่ห้าปีแต่งบางคู่สิบปีแต่งก็ไม่มีอะไรตายตัว
แต่ตอนนี้ชีวิตเราพร้อมทุกอย่างลงตัวพร้อมจะมีครอบครัว
ก็ก็พร้อมนะครับเพราะว่าคือถ้าถ้าเรื่องของการทำงานเราเราก็ยังวุ่นกับการทำงานเหมือนเดิมแต่ว่า position ของการทำงานเราก็มีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็เหมือนกับให้เวลากับตัวเองมากขึ้นให้เวลากับครอบครัวมากขึ้นอะไร